สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับแม่คนร้อยเอ็ดนะครับเลขสูตรคำนวณ เพื่อปล่อยมาแล้วต่องวด3ตัวหางเดียว ในงวดวันที่16พฤษภาคม67นะครับ เพิ่นสิมาได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมจะจัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังในรูปไปนำกันทุกคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่ร้อยเอ็ดนะคะ แม่ร้อยเอ็ดเพิ่นบอกว่าแนวทางของเพิ่นเขามาหลายงวดแล้วนะคะ ที่สำคัญเลขมันจะมา3ตัวหางเดียวนะคะ ก็ให้ตัดข้างหน้าตัดข้างหลังมันจะเข้าทุกงวดนะคะ ที่สำคัญเลข3ตัวหางเดียวนี่สามารถซื้อได้เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านก็ซื้อได้ ตัดเอาอยู่ในหันนะคะสำหรับผู้ใดมักเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็ถึงเวลาซื้อ วันที่16ก็คอยซื้อรัฐบาลไทยก็คือเลข3ตัวหางเดียวคือกันนะคะ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า2ตัวนะคะเข้า17ล่างนะคะงวดนี้ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ร้อยเอ็ดนะคะงวดวันที่16พฤษภาคม2567นะคะ
ฮัลโหล
แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่แนวทางของแม่นี้เป็นเลขสูตรหรือเลขความฝันหรือเลขที่มาที่ไปไปจังใดมาจังใดค่ะ
เลขสูตรค่ะ
เข้ามาจังหวัดเหรอคะแม่
โอ้เขามาหลายค่ะ มันทางกัน มันจะขึ้นแต้ม งวดหนึ่งมันจะขึ้นแต้มรับงวดหนึ่งมันจะขึ้นแต้มรับหน่วย แต่บางเทีย แต่ว่างวดว่าหัน710น้อยเข้าไปทัวเลย แม่ก็ซื้อแล้ว720หวยเล่ากับว่าได้
710
แม่ได้710ตั้งแต่มือเลข แต่มือเลขง่ายออกเด้อสิเป็น สิ เล่นหวยเล่า หวยยังไปจนว่าฮอดมือหวยใหญ่เลยเลขตัวนี้เลขชุดนี้นะ
คือเลขมา3ตัวนี้ต้องวนอยู่ในหันแมันบ่คะแม่
จ้าแล้วก็แล้วมันสิออก100%เลยถูก ที่แน่ๆหวยเล่าออกไปก่อนเลยกับหวยฮานอย
อย่างอื่นหนูบ่เอาค่ะแม่หนูเอาแต่รัฐบาลไทยมันจะซื้อการพนันมันจะบ่เอาค่ะเอาแต่รัฐบาล นี่ของบ้าน
ฮัลโหล
ค่ะแม่มันคือตัด
เขาบอกว่าการตกใจมันอยู่ในกระเป๋า เอี่ยมแม่มันเลยนั่นที่พอดีแม่ ขายอันกับเขากันเลยยืนหั่นหมูอยู่กันเลย
อ๋อ
พอดี แม่บ้างเอาไว้โตะแล้วล่ะคุยได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะหนู อยากได้แต่รัฐบาลไทยค่ะอย่างอื่นหนูบ่เอา
จ้าเพราะเป็นอย่างแต่ว่าก็อันนี้ก็คือเล่นได้ แต่ว่า
ค่ะ
ก็เอาไปเลยก็ได้
ค่ะค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะแม่
จ้าไอ้338ด้วยจ้า
338
338แล้วจะเป็นพวกไอ้ เอียก่อนไอ้ สัก สองโต สองโตก็จะมี38แล้วก็ 39แล้วก็48จ้า
3
แค่นี้เด้อค่ะชุดเดียวถ้าเขาสิเพิ่มไว้ซื้อเพิ่ม
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่
หน่วยก็เพิ่มมันนั้น
เดี๋ยว
ครับ
หนูฟังบ่ทันมันเสียงขาดขาดหายหายหนูจำได้แต่38
จ้าแล้วก็339แล้วก็48จ้า
39แล้วก็48
จ้า เน้นบนน่ะค่ะแต่ว่ามันก็แต่ว่าก็เน้นบนน่ะค่ะบ่ ตอนนี้ลางกันแล้วแต่นะแต่ส่วนมากมันจะเป็นเลขสูตรบนค่ะ
เอาแล้วงวดที่ผ่านมามันคือเขา7มันคือเขา17ลางแม่
จักแม่ก็งงเลยงวดว่าหันน่ะเขาค่ะเขาแน่เลย เขาหลายเกิน เขาคัก
เน้น
ปกติแม่สิเฮ็ดมามันสิมี48มันก็ออก58หวยลาวเนาะแล้วมันก็มาออก81เนาะ
ค่ะ
17มันก็มา ออก27แต่ว่าช่วงนั้นเป็นหวย มันจะออกหวยลาวก่อนเลยล่ะส่วนมากเลย 100%เลยหวยลาวนี่ออกก่อนเลยแต่ว่าพอดีเขาไปหวยใหญ่เนาะ มันเป็นสูตรหวยใหญ่แหละแต่มันออกหวยลาว
มันจะ
100%คือหวยลาวกับฮานอยออก
แม่มันเป็น
ของนอกกส
สาม มันเป็น
ได้ค่ะ ฮัลโหล
มันเป็น338เวลาตัดนี่
ค่ะ
บ่มี33บ่แม่
แม่ก็อันว่าไห้แม่ <laughs> ก็เลยบ่ว่าไห้แม่แหละแต่
อ๋อ
ผู้ซื้อเพิ่นแม่ คือว่าสามตัวเขาเป็นตัวนำจังซี่แม่จ้ะ
แล้วก็มี38 39 48เน้นชุดใดคะแม่
แต่ว่าแม่เพิ่มหลักหน่วยกับหลักสิบซื่อๆ
อ๋อ
ไม่
ความเป็นจริงมันจะ38ตัวเดียวที่มันเพิ่มหลักหน่วยคือ38ก็เป็น39เพิ่มหลัก10
ค่ะ
38ก็เป็น48เป็นบ่ค่ะแม่
แม่นจ้ะ
โอเค มัน ถ้าจะว่าจริงๆมันอาจจะเน้นอยู่แค่338มันบ่
จ้า
ถ้าจะมีอีกตัวหนึ่งมันจะเป็น33
จ้า
แต่ว่าให้แค่3คู่ซ้ำนี่มันบ่ค่ะ
จ้า
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นบนกันล่างแม่ร้อยเอ็ดงวดวันที่16พฤษภาคม2567ให้เลขมาหางเดียวคือ 338แล้วก็ให้ตัด38เพิ่มหลักหน่วยนี่จะเป็น39เพิ่มหลัก10นี่ก็จะเป็น48นนทิยาเข้าใจถึงบ่
จ้า จ้า ใจดีค่ะ
เพราะว่าให้เน้นบนกันล่างส่วนมากมันจะเข้าบนแต่บางวันที่ผ่านมานี่มันเข้าล่าง17แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอ FC สวัสดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะพอเป็นพี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ร้อยเอ็ดนะคะแม่ร้อยเอ็ดเพิ่นกะ เป็นแม่ค้านะคะเพิ่นขายกับข้าวนะคะเพิ่นกะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะฟังไปฟังมาที่แรกก็งงๆนะคะตอนท้ายๆเข้าใจชัดเจนนะคะแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดนี่จะมา3ตัวหางเดียวแล้วก็จะซื้อตัดอยู่ในหันนะคะเพิ่นบอกว่าแนวทางของเพิ่นนี่ เลขออกปุ๊บสามารถเฮ็ดไว้ซื้อได้เลยแล้วก็ซื้อรัฐบาลไทยก็ได้ซื้อ เพื่อนบ้านก็ได้นะคะเพิ่นบอกว่าออกหมดคือเลข3ตัวนี้จะวนออกอยู่ในนี่นะคะพอมีพี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะเลขเพิ่นให้มา3ตัว หางเดียวคือ3 8 338นะคะจะตัดได้เนี่ย เพิ่นบัดตัดให้แค่38นะคะหรือพ่อแม่พี่น้อง FC จะตัด33ก็ได้นะคะเพิ่นเพิ่มตัวท้ายจะเป็น39เพิ่มหลัก10จะเป็น48นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ เลขหน่อยนะคะเพิ่นบอกว่าเน้นบนกันล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะหรือพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใดอยากเอาไปซื้อเพื่อนบ้านก็แล้วแต่นะคะแต่เพิ่นบอกว่าสามารถซื้อรัฐบาลไทยได้ เลขออกมาเพิ่นก็เฮ็ดปุ๊บคือ3ตัวหางเดียวแล้วก็หมุนอยู่ในนี่นะคะงวดที่ผ่านมานี่เป็น170นะคะ มันก็ออก17นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดนะคะ งวดวันที่16พฤษภาคม2567นะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่คนร้อยเอ็ดเลขถูกคำนวณนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่คนร้อยเอ็ด สูตรคำนวณปล่อยต่องวด3โตหางเดียวงวดวันที่16พฤษภาคม67นะครับ เพิ่งไก่มา3โต ชุดเดียว338นะครับ ตัดเป็น2ตัวก็เป็น38 39 48นะครับ เน้นบนกันล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็เลยขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ